หมาวัดข้างถนนตัวหนึ่งชื่อทอง ดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษ แต่ใครจะรู้ว่าทุกค่ำคืนมันคือผู้พิทักษ์ที่แท้จริง ทองมักจะนั่งเฝ้าหน้าอุโบสถเก่า ดวงตาคมกริบจ้องมองความว่างเปล่า คนมักคิดว่ามันแค่เห่าหอนตามประสาหมาจรจัดที่ป่วยไข้ แต่ไม่เลย มันกำลังต่อสู้กับบางสิ่ง เงาวิญญาณร้ายกาจกระหายที่จะช่วงชิงโบราณวัตถุศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดที่สืบทอดมานับร้อยปี ทองจะเห่ากร้าวขนลุกชัน สู้สุดชีวิตกับศัตรูที่ร้ายกายหยาบ มันยอมเจ็บปวดเหน็ดเหนื่อยเพียงลำพัง เพื่อให้มนุษย์ยังคงหลับไหลอย่างสงบ คืนหนึ่งเงาพยาบาทมหาศาลพยายามบุกรก ทองกระโจนเข้าใส่ด้วยพลังที่ไม่น่าเชื่อ สายตาของหลวงตาเฒ่าจับจ้องมาที่มัน ทองไม่ใช่หมาธรรมดาหรอกโยม ท่านเอ่ย มันคือสายเลือดผู้พิทักษ์วิญญาณของวัดนี้มาหลายชั่วอายุคนแล้ว ชาวบ้านและพระสงฆ์ต่างตกตะลึงเมื่อความจริงถูกเปิดเผย ความเคารพแปลเปลี่ยนเป็นความซาบซึ้ง ทองยังคงเฝ้าวัดต่อไป ไม่ใช่แค่หมาวัดธรรมดา แต่เป็นวีรบุรุษผู้เสียสละที่มองเห็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นเสมอมา